สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ อินเตอร์ 430 นะครับ เก็บงานเตรียมส่งลูกค้าอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ คันนี้ก็ทำการเก็บสีใหม่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เช็คระบบลูกปืน แล้วก็ระบบเฟืองทุกอย่างนะครับ เป็นการลอกสีทั้งคันนะครับ เพื่อความคงทนของสีนะครับ เราก็จะต้องพ่นสีเกาะเหล็กนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บงานพื้นนะครับ แล้วก็เก็บสีจริงนะครับ ก็เคลือบด้วยแลกเกอร์นะครับ อันนี้คือชุดหัวมัดนะครับ เราก็มีการถอดเช็คนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนจะประกอบเข้าคืนนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาเทสอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็ลองอัดดูนะครับ ว่าส่วนไหนนะครับที่เราเช็คไปมันเกิดปัญหานะครับ เราจะพยายามเช็คให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดนะครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 087-957-9453 093-573-2101 นะครับ ช่องทาง Facebook นะครับ เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ที่ตั้งของร้านนะครับ จังหวัดสุรินทร์เส้นสุรินทร์สังขะ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านตะขอนะครับ หรือจะมาทาง Google Map ก็ได้ครับ ก็พิมพ์ไปว่าเครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ขนาดของก้อนฟางนะครับ เป็นก้อนฟางขนาดใหญ่นะครับ ความยาวเราตั้งเองได้นะครับ ว่าจะตั้ง 80 100 หรือว่า 120 เซนติเมตรนะครับ ก้อนฟางตรงไม่มีเบี้ยวนะครับ เครื่องอัดฟางจากร้านเรานะครับ มียี่ห้ออะไรบ้าง ก็จะมีนิวฮอลแลนด์นะครับ มีอินเตอร์ แล้วก็มีแมสซี่นะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เรายินดีให้บริการ การบริการจากทางร้านนะครับ ก็มีบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็จัดส่งฟรีนะครับ ถึงบ้านท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาจัดส่งลูกค้าอำเภอบ้านกรวดนะครับ หลังจากที่เก็บงานเรียบร้อยนะครับ กับอินเตอร์ 430 นะครับ เช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ส่งฟรีนะครับ อันนี้เป็นการเทสให้ลูกค้านะครับ แล้วก็แนะนำในการใช้งานเบื้องต้น ว่าต้องดูแลรักษายังไงบ้างนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องอัดฟางอยู่นะครับ อย่าลืมร้านลุงหงานะครับ เบอร์โทร 087-957-9453 093-573-2101 นะครับ เครื่องทุกคันเป็นเครื่องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เช็คพร้อมใช้นะครับ มีบริการหลังการขาย แล้วก็ส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวมาชมเครื่องอัดฟางที่จะเข้าช่วงเดือนตุลากันนะครับ ช่วงเดือนตุลานะครับ กลางๆเดือนก็จะมีเครื่องอัดฟางเข้ามาอีกนะครับ 8 คันนะครับ มียี่ห้ออินเตอร์นะครับ มีอินเตอร์อะไรบ้าง อินเตอร์ 430 อินเตอร์ 440 นะครับ แล้วก็ มียี่ห้อ แมสซี่นะครับ แมสซี่ 124 แมสซี่ 128 นะครับ ก็สภาพก็อันนี้เป็นรูปนะครับ เป็นรูปที่นำมาให้ชมยังไม่ถึงไทยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถกิ้งกลางมาสั่งจองก่อนได้นะครับ นิวฮอลแลนด์ 376 ก็มีนะครับ มีมา 1 คันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับที่ชมช่องเครื่องอัดฟางมือสองนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดติดตามเราด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ